สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เรามาต่อกันบทที่3นะครับของหนังสือ ทักษิณ ชินวัตรครับคนไทยหายจนเสียดายถูกปล้นเสียก่อนนะครับขอบคุณ ทีมงานผู้จัดทำหนังสือเล่มนี้ด้วยครับโลกวันนี้ครับ บทที่3ครับนี่คือ ทั้งหมดของทักษิโนมิกคือการสร้างสมดุลระหว่างการเติบโต ของเศรษฐกิจภายในประเทศควบคู่กับการ เติบโตของการส่งออกครับ หน้า35นะครับบทที่3กำเนิดทักษิโนมิก เป็นไป ไม่ได้ที่ใครก็ตามจะใช้เวลาเพียงน้อยนิด ที่นั่ง อยู่ที่โต๊ะ ประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อมาคิดเรื่องนโยบายต่างๆ ผมเชื่อว่าผู้นำทุกคนในโลกต้องมาถึงที่ทำงานพร้อมแผนและแนวคิดที่ได้คิดมาอยู่ก่อนแล้ว คำถามมีแค่ว่ามันจะเป็นเพียงกระดาษที่อยู่บนโต๊ะหรือสามารถแปรผันไปสู่ การปฏิบัติได้จริง สาเหตุหลักอีกอย่างหนึ่งที่ความยากจนยังคงกระจาย ไปทั่วทุกหนแห่งไม่ใช่เพราะความล้มเหลวทางความคิด หรือขาดวิสัยทัศน์ แต่มันเป็นความล้มเหลวของผู้นำทุกคน ที่มักจะให้สัญญา ตอนหาเสียงแต่น้อยคนที่จะรักษาคำมั่นสัญญา นั้นได้เมื่อถึงเวลาที่คุณรับตำแหน่ง ปัญหานับร้อยทั้งภายในและต่างประเทศ มารุมที่โต๊ะทำงานของคุณ มีคนมากมายที่คุณจะต้องทำให้เขาพอใจ พวกชนชั้นสูงก็มารอและคาดหวังว่าเขาจะได้อะไรกลับคืน ไม่ว่าจะเป็นการให้ท้ายหรือการสนับสนุน พวกเขา นี่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในประเทศไทยวงเล็บ จนถึงทุกวันนี้วงเล็บปิด แต่เกิดขึ้นทุกแห่งทั่วโลก ผู้นำมีแนวโน้มจะหาทางเลือกที่ง่าย เขามองว่าการ หาเสียงเลือกตั้ง และการทำให้ได้รับเลือกเข้ามาเป็นเรื่องยาก เมื่อเข้าสู่ตำแหน่งก็ต้องพยายามรักษาอำนาจนั้นไว้ ในขณะที่ผมตั้งใจว่าผมจะทำให้แตกต่าง ผมตั้งใจทำตามสัญญาที่บอกไว้กับประชาชนตอนที่ผมหาเสียง ผมต้องการแก้ไขความยากจนและนำพา ความเจริญ สู่ประเทศไม่ว่าจะต้องจ่ายต้นทุนทั้งทางการเมืองและส่วนตัวอย่างไร สำหรับผม ผมไม่เคยอยากสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง บนหน้าประวัติศาสตร์หรือสร้างศัตรูที่น่ากลัวสิ่งที่ผมอยาก ทำ คือสิ่งที่เหมาะกับประเทศ ผมเรียนรู้ผ่านประสบการณ์คือความสำเร็จและความล้มเหลว ในธุรกิจ ของตัวเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศ ทุกอย่างไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ ที่จริง มันแก้ไม่ยากเลยด้วยซ้ำคนมักจะถามว่า ผมตื่นขึ้นมาวันหนึ่งกับแผนเศรษฐกิจนี้ตลอด5ปีก็ตาม ก็ทำตามรายการให้เสร็จไปเป็นอย่างๆหรือเปล่า ผมตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้น ภาพรวมของกลยุทธ์ที่เรียกว่าทักซิโนมิก ที่ผมบอกว่าสามารถ ปรับใช้ได้ ทุกที่ในโลก มีพื้นฐาน คือสิ่งที่ผมเรียกว่าเศรษฐกิจ2ช่องทาง วงเล็บ Dual Track เศรษฐกิจแบบเอเชีย เป็นแบบช่องทางเดียว วงเล็บ One Track หรือ Single Track ซึ่งหมายถึงตลอดเวลาที่ผ่านมา เราสร้างความสำคัญในการส่งออก พึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศ FDI หรือ Foreign Direct Investment อย่างมากไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในเอเชีย รูปแบบจะเหมือนกันหมด แต่ในเวลาเดียวกัน ผมมองเห็นชัดเจนว่าขณะที่หลายๆประเทศมีขนาดเศรษฐกิจ ในประเทศที่ดีพวกเขากลับทำอะไร กับมันน้อยมาก หลายพื้นที่ในเอเชียใช้ประโยชน์น้อยมาก กับพื้นที่ อันมากมายที่ตน มี ดูอย่างประเทศออสเตรเลียมีปริมาณการส่งออกเท่ากับประเทศไทย หรือประมาณ 60,000 ล้านบาทต่อปี แต่เศรษฐกิจของเขาใหญ่กว่าประเทศไทย 3 เท่าหรือ 300% ไม่มีใครเคยสนใจที่จะค้นความจริง คนก็แค่ยอมรับว่าเราทำดีที่สุดแล้วก็จะได้รับ สิ่งที่เราควรจะได้รับ ดูเหมือนไม่มีใครเคยสงสัยว่าทำไมเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะคนมีอำนาจ เพราะเขาสบายดีกันอยู่แล้ว แต่ผมสนใจ เพราะผมทำธุรกิจใน ปลายทศวรรษ 1980 ผมตระหนัก อย่างมากกับช่องว่างของเศรษฐกิจแต่ละแบบ ถามว่าทำไมความแตกต่างระหว่างไทยกับออสเตรเลียมันถึงมากมาย คำตอบก็คือออสเตรเลียมีเศรษฐกิจภายในประเทศที่เข้มแข็ง กว่าเรามากทั้งที่ประเทศเขามีประชากรเพียง 20 ล้านคน น้อยกว่าประเทศไทยถึง1 ใน 3 มันเป็นไปได้อย่างไร อะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จในขณะที่เรา ทำไม่ได้ ทันทีที่ผมเข้ารับตำแหน่งสิ่งแรกที่ผมให้ความสำคัญคือ เศรษฐกิจภายในประเทศ ผมไม่ค่อยสบายใจที่ GDP ของเรา มาจากภาคการส่งออกเป็นส่วนมาก ผมคิดว่านี่คือต้นตอของปัญหา หลังจาก ผมต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันกลับเป็นแบบเดิมอีก ตัวเลขการส่งออกมี มากถึง 64% ของ GDP เทียบกับในช่วงที่ผมเป็นนายก ตัวเลขการส่งออกอยู่แค่ 40% ของ GDP คำตอบ คือการมีเศรษฐกิจแบบ2ช่องทาง ภาษาอังกฤษเรียกว่า Dual Economics Model หมายถึงการให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจ ภายในประเทศและการส่งออก หลายคนบอกว่านี่เป็นการขยายเศรษฐกิจแบบ คีเนเชียน ทฤษฎี เศรษฐกิจมหภาคที่เกิดจากนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษ ในต้น ช่วงศตวรรษที่ 20 ที่มีชื่อว่า จอห์นคีน ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมได้รับจากการค้นคว้าวิจัยที่ดีแต่มันไม่ใช่ ทั้งหมดเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ2ช่องทางที่ผมทำคือ ดูตัวเลขที่อยู่ตรงหน้า โดยดูสถานะเศรษฐกิจของประเทศและใช้ประสบการณ์จากการเป็นนักธุรกิจ ช่วยตัดสินใจ หน้า 38 นะครับ การลงทุนจากนี่ฮะหน้า 38 ครับ การลงทุนจาก FDI ของไทย ไม่อยู่ในภาวะที่ดีเพราะเป็นการพึ่งพิงแรงงานคุณภาพต่ำ และทรัพยากรราคาถูก มันอาจทำให้ตัวเลข ดูดีได้เพียงเล็กน้อยแต่ในระยะกลาง วงเล็บไม่ต้องรอถึงระยะยาว มันทำลายสภาพแวดล้อมและสิ้นเปลืองทรัพยากรของประเทศ แล้วเราก็คิดว่ามันคือสิ่งที่ดีแล้ว อุตสาหกรรมบางอย่างทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อของระบบทาสสมัยใหม่ ผมตั้งใจเมื่อมาบริหารบ้านเมืองคณะกรรมการส่งเสริม การลงทุน BOI ไม่ว่าจะไม่ส่งเสริมธุรกิจที่ลงทุนน้อยวงเล็บเงินกู้สูงแต่เราต้องการค่าเงินที่แข็งแกร่ง เพื่อกระตุ้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่การส่งออกปริมาณน้อยก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีอีกเช่นกันดังนั้น ทั้งหมดของทักซิโนมิกคือการสร้างความสมดุลระหว่างการเติบโตของเศรษฐกิจภายในประเทศควบคู่กับการเติบโต ของการส่งออก แน่นอน คนบอกว่า ผมบ้า <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อผมพูดถึงเรื่องกองทุนหมู่บ้าน ตอนที่ผมหาเสียงเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนโยบายการให้เงิน1ล้านบาทกับทุกหมู่บ้าน เป็นนโยบายหลักในการแถลง นโยบายของผม ที่ปรึกษาผมถามว่าเราจะทำอย่างไรในเมื่อนโยบายของเรา ถูกควบคุมโดย IMF ซึ่งควบคุมทั้งเรื่องจำนวนและสัดส่วน ของการกำหนดงบประมาณ เขาคิดว่ากองทุนหมู่บ้านเป็นเรื่องเหลวไหล เราจะนำเงินไป ทำนโยบายนี้อย่างไร คนไทยส่วนใหญ่ก็คิดว่านี่ไม่ใช่นโยบายที่สร้างสรรค์แถมยังเป็นเรื่องตลก เพื่อนร่วมงานของผมหลายคนในพรรคไทยรักไทย พรรคซึ่งผมจัดตั้งขึ้น <coughs> ก็ตกใจกับแผนของผม พวกเขาบอกว่าสิ่งที่ผมทำจะทำ เป็นความล้มเหลวทางการเมืองอย่างแน่นอน ความคิดที่จะลงทุนกับคนจนเป็นเรื่องเหลวไหล ไม่สามารถทำได้ และแม้จะทำได้ ก็จะเป็นเรื่องผิดพลาด หน้า39นะครับ เพราะใครล่ะจะเป็นผู้จ่ายเงินทั้งหมดสำหรับนโยบายนี้ แต่ผมรู้ว่ามันทำได้และผมบอกพวกที่สนับสนุน ให้จำว่าผมจะใช้เงิน 80,000 ล้านบาทเพื่อกองทุนหมู่บ้าน มันไม่ใช่เงินที่มากมายเลย ตอนที่ผมอยู่ภาคเอกชน ผมลงทุนในธุรกิจเล็กๆยังต้องใช้เงินถึง 30,000 ล้านบาทเป็นทุน ผมใช้เวลา เพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้น ในการระดมเงิน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ นโยบายเงินดิจิตอลที่พรรคเพื่อไทย นำเสนอใน การเลือกตั้ง2556ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้เติมในสิ่งที่เป็นนโยบายพรรคเพื่อไทยที่ทำขึ้นมานะครับ ขออนุญาตต่อนะครับ <coughs> แล้วการหาเงิน 80,000 ล้านสำหรับรัฐบาลและ ประเทศ ขนาดประเทศไทยมันผิดตรงไหน ทำไมเราถึงไม่ควรทำ ทำไมถือเป็นเรื่องไร้สาระ ผมบอกว่าเงินไม่ใช่ปัญหา ในที่สุดเมื่อพวกเขาดูผลงานในอดีตของผมเขาก็เชื่อมั่น อย่างไรก็ตามอย่างแรกๆการต่อต้านทฤษฎีทักซิโนมิก มาจากภายในพรรคของผมเอง ผมจำ ได้ว่าหนึ่งในนั้นคือนักการเมือง อาวุโสที่ร่วมหาเสียงกับผมก่อนเลือกตั้งปี 2544 ตอนที่ผมกำลังเดินสายหาเสียงและปราศัยนโยบายให้คนนับพันฟัง เมื่อผมเริ่มอธิบายว่ากองทุนหมู่บ้านจะทำอย่างไรก็มีเสียงตะโกนเข้ามาในไมค์ ของผมว่า1หมู่บ้าน1ล้านบาท จากนั้น ฝูงชนก็ฮือฮาด้วยความตื่นเต้น จากนั้นผมก็พูดเรื่องหลักประกัน30บาทรักษาทุกโรค แค่30บาท ไม่ว่าคุณจะป่วยอะไรมาไปที่โรงพยาบาล ไหนรักษาได้หมด เสียงเชียร์และปรบมือก็เริ่มมากขึ้น หน้า40นะครับ ผมเพิ่งพูดไปได้แค่2นโยบายนักการเมืองอาวุโสท่านนั้นเดินมาแตะไหล่ผมแล้วกระซิบว่าเอาละ พอได้แล้วทักษิณอย่าให้คำสัญญาอะไรมากกว่านี้ คุณช่วยออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เขาไม่เชื่อว่านโยบายพวกนั้นจะทำเป็นจริงได้ แต่แค่6เดือนภายใต้การบริหารของผมทุกคำสัญญาที่ให้ไว้ตอนหาเสียง ได้เริ่มต้นและอยู่ระหว่างดำเนินการทั้งหมดสสของพรรคคนหนึ่งเล่าให้ผม ฟังภายหลังว่า ชาวนาอายุ80ปีคนหนึ่ง ไปพบเขาที่ที่ทำงาน และบอกสสคนนั้น ว่าเขาได้ฟังคำปราศัยมามากมาย เขาเคยเห็นนักการเมืองมามากมายที่ให้คำสัญมั่นสัญญาต่างๆแต่ผมเป็นคนเดียวจริงๆที่ทำแต่ผมเป็นคนเดียว ที่ทำมันจริงๆนี่ฮะ โค้ดคำพูดตรงนี้เลยนะครับ เมื่อผมลงสมัครเลือกตั้งในปี 2548 พรรคอื่นๆได้เห็นว่า อะไรเกิดขึ้น ผมรู้ว่าเขาลอกนโยบายและให้คำสัญญาที่มากกว่าผม เพียงเพื่อให้ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งและผลออกมา ว่าผมก็ได้รับคะแนนเสียงที่ถล่มทลายอีกครั้ง ทำไมนะหรือผมบอกกับคนไทยทุกคนว่า ใครก็สามารถทำคำมั่นสัญญากับคุณได้แต่ ถามตัวคุณเองดูว่าใครจะเป็นผู้รักษาคำมั่นสัญญาเหล่านั้นจริงๆคนไทยเริ่มรู้ว่าเขาสามารถเชื่อใจผม และพวกเขาก็เลือกผมกลับมาอีกครั้ง เมื่อผมเข้าสู่ตำแหน่งครั้งแรกในปี 2544 คณะรัฐมนตรีของผมเต็มไปด้วยนักวิชาการ อดีตผู้นำนักศึกษา รวมถึงผู้นำจากพรรคพลังธรรม ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดช จตุรนต์ฉายแสง ประภัสปัญญาชาติรัก สุรพงษ์สืบวงลี สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ สุรเกียรติเสถียรไทย สุดารัตน์เกยุราพันธ์ หน้า 42 นะครับ และผู้นำท้องถิ่น จากพื้นที่ต่างๆบางท่านมาเข้าร่วม คณะรัฐมนตรี ตราบใดที่พวกเขาเห็นกับแนวทางและสิ่งที่ผมจะทำผมก็ไม่สนใจอดีตหรือเอ็นเอียง ทางการเมืองที่ผ่านมา สิ่งที่สำคัญสำหรับผมอยู่ที่เขาจะสามารถทำงานใหญ่ ที่รออยู่ข้างหน้าได้หรือไม่ เมื่อได้เข้าบริหารงานผมตั้งใจจะ <coughs> นำนโยบายนำร่อง ไปใช้ในพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งผมมีฐานเสียงที่เข้มแข็ง นี่เป็นความพยายามครั้งแรกของทักซิโนมิก ผมต้องการดูว่านโยบายและหลักการใหญ่ ของผมจะใช้ได้แค่ไหน กับระดับรากหญ้าจริงๆครอบครัวหนึ่งที่ผมเจอทำไร่อยู่บนพื้นที่เนินเขา พวกเขาทำงานหนักมาก แต่ เหมือนกับหลายๆคนตกอยู่ในสภาพเดียวกัน พวกเขาอยู่ในภาวะยากจน เพราะสามารถเพาะปลูก ได้ปีละครั้ง การผลิตต่ำเพราะขาดแคลนน้ำ ในพื้นที่เนินเขา ครอบครัวตกอยู่ในภาวะเป็นหนี้เงินกู้ ผมไปพบกับพวกเขา ผมรู้ตั้งแต่วินาทีแรก ที่ผมเจอว่า พวกเขาเป็นคนเก่งและน่านับถือ พวกเขาทำงานหนักตลอดชีวิต แลกกับผลตอบแทนที่น้อยมาก โชคดีที่พวกเขายังมีสุขภาพที่แข็งแรง พวกเขามีที่ดินอยู่ประมาณ15ไร่ ซึ่งมากเกินพอ แต่สิ่งที่ ทำต่างหากยังไม่พอ ดังนั้นสิ่งแรกที่ผม ทำนำไปคือเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารที่เขาต้องการ แล้วผมมอบหัวฉีดมูลค่า แค่ 50-70 บาท แต่ก็สามารถกระจายน้ำได้มากกว่า 1.5 เมตร หัวพ่นน้ำนี้ จะใช้น้ำน้อยลงในพื้นที่มากส่งผลให้ประหยัด ในการปลูกข้าว ผมยังให้เมล็ดพันธุ์ ผักเพื่อให้เขาทำการเพาะปลูก รอบสอง คือช่วงที่ไม่ได้ปลูกข้าว ระยะเวลาปลูกข้าวมีเพียงแค่4 เดือน ใน1 ปีเท่านั้น พวกเขามีบ่อน้ำ เพียงบ่อเดียวซึ่งมันไม่เพียงพอ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่เขาสามารถหารายได้ได้อย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ เป็นเพราะเทคโนโลยีเพียงเล็กน้อย ขั้นต่อไปคือแผนการ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาต้องการเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างไร เป็นเรื่องง่ายๆซึ่งสามารถใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงที่จะเรียนรู้หลังจากพูดกับครอบครัวนี้ ผมก็ไปพบกับครอบครัวอื่นๆในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งเป็นขั้นตอน การสร้างผู้นำ และสร้างพวกเขา นั่นคือโครงการนำร่องเกี่ยวข้องกับคน 70,000 คนที่อาศัยอยู่ในเขตนั้น เพียงแค่4 ปีเท่านั้นพวกเขาก็หลุดพ้นจากความยากจน ผมประมาณจากโครงการนำร่องเล็กๆนี้ถ้าเราลงทุน ประมาณ 340,000 ล้านบาทลงในแผนเฉพาะเจาะจงนี้ เราจะสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนประเทศไทยได้ ผมต้องการแค่4 ปีที่จะทำให้เสร็จ นั่นคือสิ่งที่ผมควรจะ ทำหากอยู่ในตำแหน่ง ไม่ว่าคุณจะเรียกทักซิโนมิกหรือเศรษฐกิจแบบ2ช่องทางก็ตามมันไม่ใช่ แค่ใช้ได้ผล แต่มันได้ผลดีมากทีเดียว นี่คือ <coughs> ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ นโยบายเลือกตั้งของ พรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้ง66เนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่อ่านมาเนี่ยถูกนำออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้เกษตรกร3 ปี ทั้งต้นทั้งดอก การออกโฉนดที่ดินนะครับ50 ล้านไร่ เรื่องของ การเติมเงิน 20,000 บาทให้กับครอบครัวที่ไม่ถึง แฟนรายการไปดูในช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ ตอนผมลงพื้นที่กับคณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยเราเห็นว่า นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกร และทำให้หลุดพ้นจากความยากจนได้จริงๆนะครับ จบบทที่3นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นบทที่4กันครับผม